สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกับหนุ่มอีสานใต้แล้วครับ มื้อนี้เอาของไปลงนี่แหละครับมื้อนี้ เอา ของไปลงตาพระยาครับมื้อนี้ ไปอำเภอตาพระยาครับ ตอนนี้ก็จอด ไอ้พักรถอยู่สามแยก ช่องกุมนะครับ ใส่สูงอีกแล้วครับมื้อนี้ ใส่สูงนะครับ ไปลงตาพระยาลงชายแดนคือเก่าครับมื้อนี้ ลงหม่องชายแดนตาพระยานะครับ ให้เบิ่งรอบๆขั้นครับผม ก็สิไปเส้นนี้นะครับแล่นตรงไปนะครับ ไม่ได้เลี้ยวมอง สามแยกนะครับ จัดมาเต็มอีกครับมื้อนี้ ของบ่หนักนะครับของว่าเบา อยู่ สามแยกช่องกุมครับ ลมเย็นดีครับมื้อนี้ กับบรรยากาศข้างๆป่ามันครับมีแต่ป่ามันเลยแถวๆนี้ ป่ามันหลายขนาด โอเคครับฝากติดตามชมผลงานนำครับผม ครับหนุ่มอีสานใต้นะครับ สายบ่สูงครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ